สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องอีกกล่องนะครับผมเป็น
ลิ้นชักนะคะ
ลิ้นชักของ King นะครับ
กี่ชั้นคะ
เป็นมี3ลิ้นชักนะครับแต่เป็น ไซส์ เท่าไหร่อ่ะ
45 และ 49
49 เซน นะครับ
แล้วก็มาแกะกันเลยนะครับ
โอเคจะมาแกะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้า ทางรถของขนส่งเพิ่งได้มาส่งนะครับเราก็จะมาแกะกล่อง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดูแล้วก็จะได้เป็นหลักฐาน ถ้ามีอะไรเสียหายเราจะได้ มีคลิปนี้ในการเคลมสินค้าได้นะครับ
ก็มีโฟมมีกระเทียมด้วยนะคะ ก็จะปักเลย
เราจะเอาตัวนี้ออกก่อนครับ เรายกขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ถ้ายกไม่ได้เราก็ต้องคว่ำลง
หนักอยู่นะครับ
ส่งกล่อง
ปิดพัดลมไหม
กับหัวก่อนไหม
อือฮึ พับเตอร์แบบ ตัวนี้เป็นสำหรับ ฝัง ในครัวปูนนะครับเป็นวัสดุ ที่เป็นพลาสติก ไม่ใช่ไม้ ซึ่งหมดปัญหา
ก็ไม่ได้
เรื่อง
แฉ
ปลวกมอด ได้ครับผม
ดึงออกดูสิดึงลิ้นชัก
ลิ้นชักนะครับประมาณนี้
เอาให้มาด้วย
ที่เก็บช้อน ดึงถุงออกเลยก็ได้ครับ ชั้นที่สองเลย
สองก็โบเบ
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สาม โบเบแต่ช่องนี้ใหญ่นะคะ ใหญ่
ก็เป็น ลิ้นชักอันแรกนะครับ สามารถวางช้อนวางส้อมได้ตัวนี้นี่
อันนี้เป็นวิธียึดใช่ไหม
ยี่ห้อคิงเหมือนเดิม
นี่ประมาณนี้
ชั้นที่สอง
ไม่มีอะไร
ชั้นที่สามนี่ใหญ่มาก
โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค
ก็แข็งแรงค่ะ
อ่ะปิดคลิป
เช็คก่อนเช็คก่อน
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอตัว ปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับ